เป็นอินเทนตอนนี้ ต้องร้องเพลง ผู้ประกาศพิธีกรร้องเพลงกันหมด กิตติสิงหาปัตย์
ค่ะ
รายการตุ้มโฮมซึ่งจะเริ่มเย็นวันนี้ 5:30 นทางช่อง 3ไปฟังเสียงร้องเพลงสักนิดหนึ่ง
มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสาน
อุ้ย
มาเด้อมาตุ้มโฮม
เฮ้ยสั้นไป
พี่น้องครับนับจากนี้ไปของดีทั่วไทยทั่วโลก สิมาร่วมกันอยู่นี่ครับรายการตุ้มโฮม ช่อง 3 5:30 นถึง 6 โมงแลง จันทร์ถึงศุกร์และพ้อกันครับ
นี่ ท่านผู้ชม
ว้าว นี่พี่กิตติเหรอคะเนี่ย
อ้าวนึกว่าใคร
อุ้ย พินใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เล่นพินใช่ไหม
นั่น
มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสาน
ตาย
คุณผู้ชมบอกว่าพี่ยุทธบ้าง
มาเด้อ มาตุ้มโฮม
ผมจะเตรียมเพลงมาเดี๋ยววันหนึ่งรอดนตรีนิดหน่อย
มาโซเล
จะร้องเถียนหมีมี่
เย่
มันต้องมาคนละแนวสิ
ค่ะ
หรือยังไง ระหว่างรอท่านผู้ชมอย่างที่บอกไปตุ้มโฮมจะเริ่ม on air วันนี้เป็นต้นไป 5:30 นตอนเย็นหลังเรื่องเด่นเย็นนี้
ค่ะ
สามารถจะติดตามรับชม อันนี้เป็นปรากฏการณ์ใหม่แล้วหวังจริงๆว่าจะได้รับการตอบรับ และกรุณาลืมกิตติสิงหาปัตย์จากข่าวสามมิติเพราะเขาเป็นอีกคนหนึ่งเลย
คนละลุกเลย
คนละลุกเลย ข่าวสามมิติเก๊ก
<laughs>
ผมกล้าพูดเลยท่านผู้ชม ขนาดข้างหน้าเขาเนี่ยเขามีโคมไฟนะ
ค่ะ
ตัวรู้ไหม
ให้หน้าผ่อง
หน้าผ่อง เหมือนเวลาถ่ายหนังอะ
พี่ผู้ชมชอบถาม
ที่เขาเอาพวกไอ้สะท้อนแสงอะ
รีเฟล็ก
รีเฟล็ก นั่นแล้วถึงเวลานี่นั่งนี่ต้องมีอย่างนี้นะ มองพร้อมเตอร์ด้วย
นี่คือเวลาข่าวของท่านกับข่าวสามมิติ
เก๊ก ผมได้บอกไปแล้วกิติ คุณต้องเป็นตัวคุณแบบนี้ เวลาเขานั่งคุยกับผม เขาจะเป็นอีกคนหนึ่ง ซึ่งมันจะเป็นสไตล์แบบอีสานเนี่ย
ค่ะ
ท่านผู้ชมเพียงแต่เวลาคุยไม่ได้คุยอีสาน แต่เย็นนี้เป็นต้นไปจะเป็นภาษาอีสานจริงๆนะ ไหน ตุ้มโฮมแปลว่ามารวมกันแบบมีความสุขสนุกสนาน นั่นเห็นไหม และ ตุ้มโฮม ส่วนเรื่องเด่นเย็นนี้หลังจากทางช่อง 3ก็จะต่อเนื่องไปทางออนไลน์เริ่มเย็นนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ดูต่อกันเลยนะคะ บน 3 plus News
แล้วเธอจะร้องเพลงเหรอ เธอจะเอาแบบอย่างจากที่นี่ใช่ไหม
คือก็เป็นรายการออนไลน์อ่ะท่านผู้ชมคะ แต่ว่าตั้งชื่อว่าเรื่องเด่นเย็นนี้หลังไมค์แต่จริงๆหลังไมค์ไม่ได้หมายถึงร้องเพลงอย่างเดียวหมายถึงว่ามีข้อมูลอะไรมา
อ้าว อันนี้เขาจะลำเลยเขาจะลำเลย และสองคนนี้นะท่านผู้ชม ถึงเวลาถ้าถึงจุดนะมันมีความดีด
ค่ะ
ใช้คำนี้ได้ไหม
ได้
มีความดีดทั้ง3พลัดเดียว
ค่ะ
ทั้งทาง YouTube 3พัดเดียว และทาง Facebook 3พัดเดียวเริ่มเย็นวันนี้
ใช่ค่ะ
แต่ก็จะเก็บตกข่าวในอีกรูปแบบหนึ่งของการนำเสนอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โปรดติดตามเลย ระหว่างนี้เนี่ยเขามาซ้อมกับผมมาสัก 3-4 วันแล้ว เป็นยังไงบ้าง
สนุกดีค่ะออนไลน์สนุก
ร้องเพลงซิวันนี้จะเพลงอะไร
ฮะร้องเพลง
ฮะวันนี้จะเพลงอะไร
เพลงอะไรดีคะคุณผู้ชม
ระหว่างรอท่านผู้ชมสักนิดหนึ่ง ให้ ตูนจะร้องเพลงอะไร
อืม มีคุณผู้ชมถามพี่ยุทธเรื่องเงินดิจิตอลเยอะเลยค่ะบอกว่าให้พี่ยุทธช่วยตามหน่อยหายไปเลย
ฮะ นี่ตามมากที่สุดในประเทศไทยแล้วเนี่ย
<laughs> หมายถึงว่าตัวโครงการหายไป
ไม่หมายถึงผมเนี่ยเป็นคนนำเสนอข่าวเรื่องนี้มากที่สุดของประเทศแล้วเนี่ยถ้าในแง่ของรายการข่าวนะ
ใช่หนู ก็ว่า หนูก็ว่า
ใช่ไหม
ใช่แต่ท่านผู้ชมบอกว่ากลัวไม่ได้เงินอยากให้พี่ยุทธช่วยตามให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวใจเย็นๆ เอา เพลงอะไรอย่าเปลี่ยนเรื่อง
<laughs>
ฮะ เพลงอะไร
พี่ยุทธรู้ทัน
ฮะ
เออไม่มีเพลงร้อง
เพลงอะไร
ไม่มีเพลงร้องเพลงอะไรดีอะคะ
เดี๋ยวรอท่านผู้ชม เดี๋ยวรอสะสมยอดก่อน น้องเนยตื่นแล้วกำลังเดินทาง ต้อง คือถ้ามาเร็วเกินไปมันเดินทางลำบากรถติด
แบบตื่นแล้วใช่ไหมคะ
ตื่นแล้วฮะยังเหรอ
อ้าว
ฮะ
ตื่นยัง
บ้าต้องตื่นแล้วนะ เดี๋ยวใจเย็นนิดนึง เรื่องเด่นเย็นนี้เริ่มกี่โมง 4:30
4:30ค่ะเหมือนเดิม
4:30 ท่านผู้ชม น้องตูนรวบผมน่ารักจัง
ขอบคุณค่ะ หน้ากลม
<coughs> น้องตูนขอเพลงของลำไยค่ะ
ฮะ ลำไยเพลงอะไรคะ
เพลงอะไรอ่ะ ฮะ ขอข่าวทนายตั้มหน่อยใจเย็นๆหวยเกษียณครับพี่หวยเกษียณ เดี๋ยวรอท่านผู้ชมสะสมจะได้เริ่มทีเดียวใจเย็น
น้องเนยไม่เรียนหนังสือหรอครับ
คุณตูนจะอ่าน เรื่องเล่าเช้านี้กับคุยนอกจอถึงวันศุกร์
อืม
อันนี้ถามมาผมก็ตอบให้นะ
ค่ะ
วันเสาร์อาทิตย์ก็เลยให้พัก
ขอบคุณค่ะ
ปกติตูนเขาจะเป็นเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ของวันเสาร์
ค่ะ
หมวยอริสราเนี่ยวันอาทิตย์ เนื่องจากมาควง5 วัน ก็เลย ให้พักเสาร์อาทิตย์ ขณะที่หมวยเนี่ยไม่สามารถจะมาจัดต่อเนื่องเพราะว่าเดี๋ยวเขามี เที่ยงวันทันเหตุการณ์
ค่ะ
นี่เป็นการสลับสับหลีกแบบนี้นึกออกใช่ไหมท่านผู้ชม เพลงหมูเด้งร้องยังไง เพลงหมูเด้งแหนงขึ้นมาสิ อ้าว
Of the show, little Moo Deng's got the glow. With a smile so bright, she steals the night. A hippo that makes the world feel right. She's the icon, the legend, the queen. Moo Deng's the cutest you've ever seen. Moo Deng, Moo Deng, you're
หมูแดงหมูแดง
ไม่ได้ลมไม่ได้เสียงมันสูงกว่านี้ขึ้นมาเต้นขึ้นมาเต้นขึ้นมานิดนึงเร็วเข้าอ้าวเอาใหม่มู่เอาเร็วๆอันนี้เธอก็ทำตามที่พี่บอกนะเนี่ย
เต้นยังไงล่ะคะหมูเด้ง โอเคค่ะ
ผมไม่ได้บังคับเลย สาบานได้เอาเริ่มเลย
หมูเด้งหมูเด้ง
เสียงสูงกว่านั้นสูงกว่านั้น
หมูเด้ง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  พี่องค์เขา หมูเด้ง
มีใครตะโกนว่าสวยเนี่ย ท่านผู้ชมบอกอันนี้งูเหลือม
หมูเด้งหมูเด้งอะดึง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 
เขาเป็นมุกนะเธอรู้ไหม เอาของใครนะน้องอะไรอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ นักแสดงสาวของช่องเราเนี่ย ผมติดอยู่ที่ปากสนิทกันนะแต่เดี๋ยวนี้แก่จำไม่ได้ แจ็คกี้ชักรินอ่ะ ที่มีเล่นน่ะหมูเด้งหมูเด้งหามาให้เป็นต้นแบบระหว่างรอท่านผู้ชม เอาวันนี้วันจันทร์สบายๆท่านผู้ชมฮะ เอารีบหามาเลยในไอจี เร็วๆเข้า ตูนเตรียมพร้อมนะ เอาหมูเด้งเอาเริ่ม
หมูเด้ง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  มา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 หมูเด้ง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 มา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 หมูเด้ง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  มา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 หมูเด้ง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 เด้ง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 หมูเด้งหมูเด้งอะดึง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 แล้วก็หมูเด้ง อดีตดิวดิดิวดิดิวดิก็หมูเด้ง มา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 หมูเด้ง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  มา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 หมูเด้ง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 มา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 หมูเด้งหมูเด้ง
เอาสองจอเป็น ตูนเด้ง กับหมูเด้งคู่กัน พร้อมไหม
พร้อมก็ได้ค่ะ
อาจจะดูอีกทีไหม
ทำพร้อมน้องเลยดีกว่า ทำพร้อมน้องเลยขึ้นพร้อมกัน
เสียงขึ้นมาประกอบกันอ้าว ไม่ใช่
ขึ้นแจ็คกี้อ่ะ
แจ็คกี้สิ อ้าวเริ่ม
หมูเด้ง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 
ขอดูด้วย
มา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 หมูเด้ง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 เด้ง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 หมูเด้งหมูเด้งอะดึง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 แล้วก็หมูเด้ง อดีตดิวดิดิวดิดิวดิหมูเด้ง
มือ มือมือมือ
มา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 หมูเด้ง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  มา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 หมูเด้ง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 มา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 หมูเด้ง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 
แจ็คกี้จะ
มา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 หมูเด้ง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 เด้ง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 หมูเด้งหมูเด้งอะดึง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 แล้วก็หมูเด้ง
น้อยไปสักนิดหนึ่งน้องต้องซ้ายขวาหน่อย
อดีตดิวดิดิวดิดิวดิหมูเด้ง มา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 หมูเด้ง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 
มาหมูเด้ง
มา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 หมูเด้ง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 มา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 
มาหมูเด้งหมูเด้งหมู
ท่านผู้ชม
มาหมูเด้ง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 มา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 หมูเด้ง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 
ผมสาบานได้ไม่ได้บังคับ ไม่ได้คะยั้นคะยอเลย เอาจริงๆและ
มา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 หมู
มันเป็นท่าเด้งๆแบบสวยดี ถ้าดูแจ็คกี้ดูเขาจะมีความซนน่ะ
น้องก็ยังสวยอยู่แต่หนูเนี่ย
ใช่ไหมเอาแจ็คกี้มา
มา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 หมูเด้ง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  มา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 หมูเด้ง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 เด้ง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 หมูเด้งหมูเด้งอะดึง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 แล้วก็หมูเด้ง
อ้าว
อดีตดิวดิดิวดิดิวดิก็หมูเด้ง มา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 หมูเด้ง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 
สาระไม่ต้องแล้ววันนี้ เด้งมันทั้งรายการเลย
มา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 หมูเด้ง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 มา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 หมูเด้ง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 
ท่านผู้ชม เบาๆ